สวัสดีค่ะ สอนยายลีพาเพลินมื้อนี้สิพามาเบิ่งคนเฮ็ดเรือนเด้อค่ะเด้อ
เฮ้เทพื้น
เฮ็ดเรือน
เทพื้น
เทพื้นนะคะเด้อ
อืม
เบิ่งค่ะเบิ่ง
มากินข้าวนำกัน
สาวยองสิพาเบิ่งกินข้าวนำกันมื้อนี้สาวยองฆ่าเป็ดสามตัวมื้อ
นั่นน่ะ
เลี้ยงคนงาน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวกินข้าวกินข้าว
<laughs>
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าว เสียงไว้เสียงไว้ เสียงไว้เสียงไว้
เสียงหยัง
ต้มเผ็ดตำหมก
อ๋อ
ตำหมกหุ่งต้มเป็ด
มามา
มาเด้อมาเด้อ
มา ไป
เล่นไพ่เล่นไพ่เล่นไพ่มาเด้อกำลังเล่นไพ่
นี่ก็มี
มาเด้อกินข้าวนั่น ต้มเป็ดได้นี่ หม้อนี่หม้อน้ำมัน
ใช่ นี่
มันชวนเราก็บ่อยาก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เราก็อยากให้ซื้อเจ้าของบอก
เอาเอาก็ได้บ่หัวหน้าเพิ่นไปพุ่นราชการ มิแต่ท่านร้องบ่
เดี๋ยวจะมักนักเอาตั้งปูนหลาย มีปัญหาหน่อยกัน
อ่าเจ้าเฮ็ดหยังเทพื้นคือกันบ่
ที่แพ็กว่าสั่งเสียที่แพ็กว่า
แล้วแต่ช้างช้างมักแนวไหนสิเฮ็ดให้
ถ้าสร้างมักที่แพ็กคนแล้ว
ที่แพ็กก็ได้
มีหน้าเป็นหยังอยู่เบิ่ง กว้างคอยมันก็ไปทางที่แพ็ก
กว้างตัวใดเอาไหนไปที่จะจะเส้นก็ไปบอกเขาโลด
บอกซี่แพ็กบ่
อืมฟังเถอะ แล้วจะวัดเบิ่งโลด ไปบอกตกแกรถมา จักเมกกวางไม่ย่องเมกนี่แค่เส้นจะคิ้วอ่ะ
เอามันก็สิไปพิจารณาซอยกันตัว
สร้างมาพุ่นแล้วเพราะว่า
เอา
นี่เพิ่นเฮ็ดให้
ก็ต้องกราบ
เพิ่นให้สอบละร้อย
ค่าแรง
สอบละร้อยอยู่นี่
เพื่อนให้ศพละร้อยที่ แต่ว่าซี่แพ็กกัน
คือร้อย
โมเมนต์คือละร้อย
<laughs> คันคิดละร้อยก็พอจ้างอยู่ปีแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งพยาบาลกินข้าวกัน
เบิ่งบอนได้
อ่านบ่ขาด
อ่านบ่ขาดขาดอยู่แต่ว่าหั่น ห่วยคือว่าจังสาร
มันตีกัน
เบิ่งหน้าสร้าง
โอ้ยหน่อทางบ่ได้อาบน้ำ
เออบ่ต้องอาบดอกน้ำนี่
บ้านนี้วัดจะสอบบ้าน สุดช่องห้อง
อืม
นี่บอก
สามสิบเก้าต่อ
ฉันที่เก้ารอบยังหารอบ
วัดนี่แม่น
สองสองนี่นะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำสร้างเด้อ ตักออกมาอีกเด้อสร้างเอ้ยหลายๆน่ะยังสองหม้อพุ่นเด้ หม้อหนึงก็พี่เด้อพี่น้องเนาะ พี่ หม้อนี่ก็ยังหม้อพุ่นก็ยังเต็มพุ่น
นั่น
แพงนี่
ตักเพิ่นบ่ตักหลายเพิ่นว่าย่านเป็นแงนกินว่า
ไม่หน่อยมาได้ไม่หน่อย
เออมันเป็นหน่อยเด้อ
ไม่หน่อยมากินน้ำกัน
เออ
ทำมาพออีหน่อยไปกินเงี้ยเด้อ
หินเนี่ยบ่
ฮะ แล้วนี่ค่ะ
มัน
ที่บ้านเนี่ย
มันข้ามีมุย
เออมัน ไปทางอายุบอมันหลวดมันยังได้หลาย
โอ้ยอยู่กลางทุ่งนา
อืม
อยู่กลางอะไรให้มัน
อืม
ของของมันตัวของคนใหญ่อันสี
อืม
ถือมาอีกแล้ว
เพราะว่าหนึ่งยังตีบอกเพราะว่า
อุ้ยตำหุงก็แซ่บแซ่บ
เขาแดนนั่นนี่
นี่หยังตอนนั้นคือบ่กินตำหุง
กินกันอยู่เด่น
คันทรงคันทรงเป็นเป็นดำน่ะเขามาส่งมาหน้าอันเสียเตีย
แม่นบ่สดนะแม่นหยัง
เขาก็ได้หลายพร้อมบ้านเหลือทำ